กิจกรรมและภารกิจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ประจำเดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอพนัสนิคม ลงพื้นที่ตรวจสภาพอาคารเรียน โรงเรียนวัดนากระรอก และโรงเรียนวัดโป่งปากดง กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กล่าวคำปฏิญญา ประจำเดือนมกราคม ติดตามโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนวัดโคกเพลาะ ร่วมพิธีเปิดงาน ณ ถ้ำนาง 12 จัดโดยเทศบาลตำบลหมอนนาง เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย โรงเรียนอนุบาลบ่อทอง และโรงเรียนวัดหลวงพรหมาวาส ร่วมพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนวัดแก้วศิลาราม กิจกรรมงานวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี 2566 ประธานเปิดงานวันครู กลุ่มโรงเรียนบ่อทอง และกลุ่มโรงเรียนเกาะจันทร์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติประจำปี 2566 จัดโดยอำเภอพนัสนิคม ภารกิจลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียน ประจำเดือนมกราคม โรงเรียนวัดอัมพวนาราม โรงเรียนวัดเนินสัก โรงเรียนบ้านทรายมูล โรงเรียนวัดกลางคลองหลวง โรงเรียนชุมชนวัดโบสถ์ โรงเรียนวัดทุ่งเหียง โรงเรียนบ้านหนองพรม โรงเรียนวัดชุมแสง และโรงเรียนบ้านหนองเสม็ด ร่วมงานมหกรรมแก้หนี้สัญจรครั้งที่ 4 จัดโดยกระทรวงการคลัง ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านสวน ร่วมพิธีเปิดปิดและเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหาร ครู และนักเรียน ในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 จังหวัดราชบุรี ภารกิจลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โรงเรียนวัดหนองแช่แว่น โรงเรียนวัดโป่งตามุก โรงเรียนวัดบ้านศาลา โรงเรียนวัดเสื้อสำราญ โรงเรียนบ้านบางแสม โรงเรียนวัดวรพจน์ โรงเรียนบ้านเนิน โรงเรียนวัดโคกพระศิลาราม โรงเรียนวัดท่าบุญมี และโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ โครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีและการเสริมสร้างความสามัคคีประจำปี 2566 ร่วมพิธีทอดผ้าป่าการศึกษาและเปิดป้ายอาคาร 82 ปี โรงเรียนบ้านหนองยาง กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติกล่าวคำปฏิญญาประจำเดือนกุมภาพันธ์ เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอพนัสนิคมประจำเดือนกุมภาพันธ์ การประชุมคณะกรรมการดำเนินงานสอบโอเน็ตชั้นป.6 และชั้นม.3 ปีการศึกษา 2565 คณะกรรมการดำเนินการตรวจรับแบบทดสอบโอเน็ตจากสทศ.คณะกรรมการส่งมอบและตรวจรับแบบทดสอบโอเน็ต ภารกิจลงพื้นที่สนามสอบโอเน็ตชั้นป.6 โรงเรียนวัดโป่งปากดง โรงเรียนบ้านเกาะโพวันคู 2500 โรงเรียนชุมชนบ้านตลาดทุ่งเหียง โรงเรียนวัดนากระรอก โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย ภารกิจลงพื้นที่สนามสอบโอเน็ตชั้นม.3 โรงเรียนวัดศรีประชาราม โรงเรียนวัดหนองกะขะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 42 โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ โรงเรียนบ้านคลองตาเพชร และโรงเรียนบ้านหนองเกต ร่วมเป็นเกียรติในงาน Korean Innovation and EdTech Days โรงเรียนบ้านย่านซื่อ เยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนและครอบครัวนักเรียนในสังกัดที่มีฐานะยากจน